เนี่ยเบิ่งภารกิจค่อยนี่ ข้ามเลยนี่ เฮ้ยไม่ให้ดูนี่ให้
ขอบคุณที่แนะนำขอบคุณที่แนะนำเกมดีๆ ให้เล่น
เนาะสำหรับเริ่มต้นเขาจะฟาร์มได้ประมาณ ชั่วโมงละแสน แสน ยังวะ ชั่วโมงละแสนเหรียญเนาะเนี่ย แสนเหรียญเนโซก็เท่ากับ20,000เขาจะฟาร์ม ชั่วโมงหนึ่ง20,000เนาะเดี๋ยวค่อยจะไล่ให้เบิ่ง ชั่วโมงหนึ่ง20,000มื้อหนึ่งเขาลิ้น8ชั่วโมงกับซ้ำเฮ็ดเวียกเนาะ20,000เดี๋ยวค่อยคูณกัน คูณ8ชั่วโมงเนาะเขานั่งลิ้น8ชั่วโมง160,000เนาะมันจะตกอยู่ประมาณ160,000 160,000ต่อมื้อเนาะเดี๋ยวเราคูณเบิ่ง คูณ30มาเราจะได้เท่าไหร่สำหรับเงิน นี่เนาะก็จะได้ประมาณ4,800,000บ่ฮู้สิเห็นบ่เนาะทุกคนเห็นบ่ นี่เนาะเรานั่งลิ้นมื้อละ8ชั่วโมงหรือว่า มันก็ขึ้นกับเรา ดูลิ้นเนาะ บางเทื่อเราก็อาจจะเบื่อเราก็ไปลิ้นเกมอื่นก็ได้เนาะ ก็บ่ว่ากัน แต่เราอยากหาเงินจากเกมเนาะ มันสามารถหาได้ค่อยก็หาก็ถอดไป200,000 200,000กีบเนาะค่อยหาก็ไปถอนแล้วก็ ค่อยก็ลืมอัดคลิปไว้เนาะเวลาถอน เมื่อกี้ลองลิ้นเบิ่งเนาะว่ามันสิถอนได้แท้บ่เนาะก็เลยบ่ได้อัดบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ก็ลิ้นไปซื่อๆนี่แหละ ลิ้นไปซื่อลิ้นไปว่ามันสิถอนได้แท้บ่ก็ลิ้นไป2ทิศประมาณ2ทิศค่อยสามารถถอนออกมาได้เนาะ ลิ้นไป2ทิศนี่แหละ แต่เงื่อนไขเราต้องลิ้นฮอตเวล60ก่อนเนาะ จึงถอนเงินออกจากเกมได้ แล้วค่อยก็ลิ้นไปจนฮอด เวล 95เวล95แล้วค่อยก็เอาไปขาย <laughs> ค่อยไปขายเอาแอกนั่นนะ ค่อยบ่มักลิ้นนักสู้ไปเลยเนาะใส่นักสู้ damage มันบ่แฮง ก็เลยมาลิ้นสายธนู เอาไปขายได้ฮอตลิ้นฮีโร่เอาไปขายได้ ขายได้ประมาณโตหนึ่ง50,000เนาะ ค่อยก็เอาไปขาย ขายแล้วก็ถอนเงินมา บวกกับเหรียญบวกกับเงินที่ค่อยฟาร์มมาอยู่เนาะตัวนี้ ฟาร์มมาก็ได้ประมาณเท่าไหร่วะ ขายฮีโร่50,000แล้วก็ ฟาร์มเงินได้ประมาณ150,000เนาะ150,000ก็เป็น200,000เนาะตอนนั้นได้200,000มา เงินก้อนแรกเนาะลิ้นเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง ก็ไปซอกวิธีถอนวิธีอย่าง พวก Binance อหย่างเนาะ Bitcoin ไปซอกเบิ่ง YouTube มาก็สามารถถอนมาได้ มันก็หลายขั้นตอนอยู่สำหรับการถอน ค่อนข้างหลายขั้นตอนเนาะ การถอน ต้องมีกระเป๋า Binance เนาะ ต้องโหลดแอป Binance มาก่อน ຮຽນໃຊ້ກະເປົາພວກคริปโตเคอเรนซี วันนี้เราก็ไปเอาไปขายอยู่ Binance นั่นแหละ เวลาเราถอนเงินออกมา เอาเหรียญพวกคริปโตเนาะ เกมนี้มันจะเป็นเหรียญ NXPC เนาะ สำหรับเหรียญของเกมนี้ ເຮົາກໍຫຼຽນ NXPC ไปขายเป็นเงินดอลลาร์เนาะ เงินดอลลาร์เราก็ไปแลกเป็นเงินกีบอยู่ Binance นั่นแหละ พวก Binance พวกกระเป๋า Binance เหรียญคริปโตอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็ไปขายเนาะ Binance เราก็ได้เป็นเงินกีบมา ข้อยก็ไปถอนเนาะ ได้ 200,000 เนาะ เงินก้อนแรก ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ถอนเทื่อเนาะ ถอนเทื่อเดียวก็แล้วเลย ตอนนี้ก็ถอนไว้อยู่ ถอนเงินไว้ก่อน แล้วข้อยก็เอาเงินในเกมมาซื้อเนาะ มาอัพตัวละครนี่ ซื้ออาวุธให้มันโหด เพื่อที่มันจะตีมอนสเตอร์แฮงแล้วก็ฟาร์มไวเนาะ นี่เนาะ